เอาสองทุ่มที่ชลบุรีค่ะมีคนเสพยาแล้วก็เกิดอาการหลอนปีนหลังคาบ้านคนอื่นค่ะ พอปีนไปอยู่บนหลังคาบ้านคนอื่นหลังคาบ้านแตกร่วงลงมาร่วงลงมาก็ปีนขึ้นไปใหม่อีกหมู่บ้านกรีนวิวอำเภอบ้านบึง
แล้วคนหนึ่งมาไหนครับ
อยู่ไหนมาชี้ให้ดูก่อน
ชลบุรี ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบเจ็ดนะคะ
ลงมาชี้ให้ดูก่อนแล้วอยู่ตรงไหน
หวาดระแวงตลอดเวลาค่ะ
เรือโอ้โหโอ้โห
เจ้าหน้าที่ก็ฉายไฟขึ้นไปแล้วก็เจรจาให้สงบสติอารมณ์นะคะ
อยู่ไหนครับอยู่ไหน
เออเออมามา
อีกคนอยู่ข้างล่างเหรอ
โรงพยาบาลก่อน
สองชั่วโมงกว่าพี่ไก่
เจ็บหรือเปล่าเนี่ย
จากสองทุ่มนู่นน่ะสี่ห้าทุ่ม
เจ็บตรงไหนเจ็บเจ็บตรงไหนมาดูก่อน
เขาอยู่บ้านหลังไหน
ที่สุดเอาตัวลงมาได้นะคะ
ปีนมาจากไหนไม่รู้
ไหนไหนลงมาดูก่อนเนี่ยลงลงมาทางไหนได้เนี่ย
เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะเจรจาไหนๆลงมาดูหน่อย
ฮะ
นั่นแหละเดี๋ยวไปเปิดให้เดี๋ยวไปเปิดให้
ชาวบ้านนี่ระทึกเลยนะคะ อยู่ดีๆก็มีคนมาปีนตรงหลังคายิ่งบ้านที่หลังคาแตกแล้วตัวเขาร่วงลงไปเนี่ยโอ้โห ตกอกตกใจกัน ที่สุดเขายอมลงมามีแผลที่ขาที่เข่าค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกปีนหลังคาบ้านแล้วหลังคาแตกยอมรับเสพยาไอซ์แล้วก็ยาบ้ามาหาเพื่อนที่อยู่ในละแวกบ้านแถวๆนั้นนั่นแหละ
มาจากไหนมาจากไหนพนัสเหรอ น้องไปไหนมาครับเนี่ย
อยู่ๆก็เขาบอกเหมือนมีคนจะฆ่าเขา
ทำแผลไปไป
จะทำร้ายร่างกายเขาก็เลยวิ่งหนีค่ะ
ไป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 
ทำแผลนะ
ตรวจฉี่ฉี่ก็เป็นสีม่วงนะคะ
เออเออ
เออเจ็บ อยู่อยู่หลังนี้นะ
นี่ค่ะ